ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะในช่วงสุดท้ายก็ขอทักทายคุณผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่ดูผ่านทางอาจจะเป็นเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี รวมถึงอาจจะดูรอบรีรันอยู่สำหรับสีสันช่วงนี้ค่ะพาไปชมสะพานค่ะเป็นสะพานข้ามทะเลแห่งหนึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกาเขาได้ชื่อว่าเป็นทะเลสะพานที่น่ากลัวที่สุดในโลกเลยเนื่องจากว่ามีความยาวเนี่ยเกือบจะสิบกิโลเมตรได้ทำให้ผู้ขับขี่รถขับขี่ต่างๆนะคะเริ่มรู้สึกว่ามีความหวั่นวิตกเนื่องจากว่าเวลามีพายุเข้าเนี่ยสภาพแวดล้อมจะดูอันตรายมากๆเลยก็เลยเป็นที่มาค่ะเกิดธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจพาผู้คนขับรถข้ามสะพานแห่งนี้น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ อ่ะไปดูกันนะคะกับสะพาน The William Preston Lane เจ อาร์ Memorial แห่งนี้ค่ะเป็นสะพานที่ทอดยาวเลยจากฝั่งตะวันออกของรัฐแมริแลนด์ไปยังทางฝั่งตะวันตกค่ะถือว่าเป็นระยะทางราว แปด กิโลเมตรซึ่งเส้นทางนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสำคัญนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างเขตเมืองบัลติมอร์ของวอชิงตันในรัฐแมริแลนด์แล้วก็เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งทางชายฝั่งแห่งนี้ด้วยค่ะแต่ว่าสะพานแห่งนี้เนี่ยก็มักจะเผชิญกับพายุรุนแรงหลายครั้งสร้างความหวั่นกลัวให้กับชาวอเมริกันทุกครั้งเลยที่ต้องใช้เส้นทางนี้อะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยบางคนบอกว่าเวลาพายุเข้าเวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเหมือนกับว่าพวกเขาขับรถอยู่กลางทะเลความกังวลเหล่านี้เองค่ะก็เลยทำให้หนุ่มชาวอเมริกันรายหนึ่งเขาก่อตั้งธุรกิจนะคะเป็นบริการขับรถข้ามสะพานชื่อว่า Business Kent Island Express ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาอาสาเป็นคนขับรถคือขับรถของตัวเองเนี่ยพาผู้โดยสารข้ามไปแล้วก็ปรากฏว่ามีคนจ้างเขาเป็นจำนวนมากก็เลยต่อยอดค่ะเป็นธุรกิจจริงจังทีเดียวโดยที่เขาคิดค่าบริการนะคะประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคนและขณะนี้ค่ะก็มีลูกค้านะคะมาติดต่อมากกว่า หกพัน คนแล้ว สำหรับผู้ขับขี่คนไหนนะคะที่มีอาการตื่นกลัวแล้วก็อยากจะได้ความช่วยเหลือแบบนี้ค่ะจะต้องติดต่อทางบริษัทล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่บริษัทจะได้เตรียมหาคนขับรถหรือว่าเตรียมรถบริการไว้ให้พร้อมและนอกจากนี้ค่ะหลายคนอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะเรื่องของการเดินทางด้วยรถยนต์ก็ยังมีธุรกิจเป็นเรือข้ามฟากค่ะที่จะนำผู้โดยสารพร้อมด้วยยานพาหนะประเภทต่างๆข้ามทะเลโดยไม่ต้องพึ่งสะพานหวาดเสียวแห่งนี้อีกต่อไปก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งค่ะ อ่ะดูจากสะพานนะคะ ความจริงแล้วดูภาพสวยงามมากๆเลย แต่พอพายุเข้าแบบนั้นนะคะ ก็ดูตื่นตระหนกเหมือนกัน มิน่าล่ะคนถึงใช้บริการแบบนี้กันเยอะขึ้นเอาไปต่อกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ จะพาไปรู้จักกับคุณลุงคนหนึ่งต้องบอกว่าเป็นคุณลุงที่อารมณ์ดีมากๆเลยนะคะ คือคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้พิการทางสายตา แต่ว่ามีความสามารถในการเล่นดนตรีค่ะ ก็เลยออกไปเล่นดนตรีอยู่ในย่านของย่านช้อปปิ้งนะคะในออสเตรเลียเล่นอย่างนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็มีแฟนคลับเหนียวแน่นด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คุณลุงกราแฮมแรมพลิงค่ะ เป็นที่รู้จักกันดีนะคะในย่านการค้าในเมืองบริสเบนของประเทศออสเตรเลียนั่นเอง ก็เป็นที่รู้จักกันใน ฐานะว่าเป็น
And with my eyesight, I've got retinitis pigmentosa.
นักเป่าแซกโซโฟนค่ะ ซึ่งมา บรรเลงเพลงเพ
So my eyesight's been deteriorating all my life.
ราะๆเป็นประจำแบบนี้ ตลอดยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ความความน่าสนใจเนี่ยอยู่ที่ว่าลุงคนนี้เป็นผู้พิการทางสายตา แต่แทนที่คุณลุงนะคะจะเก็บตัวคุณลุงกลับออกมาพบปะผู้คนแล้วก็พูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นมิตรซึ่งห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยที่ห้างนี้เองคุณลุงก็มีเพื่อนสนิท แล้วก็มีผู้ที่มารอฟังเสียงแซกโซโฟนของเขาเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างเบลนวูมฟิลด์นะคะเป็นเพื่อนสนิทของคุณลุงเนี่ยเขาบอกเลยว่า คุณลุงเนี่ยเป็นสีสันแล้ว
Uh,
ก็เหมือนกับว่าเป็น
no, he brings a lot of people a lot of joy,
ส่วนหนึ่งของย่านนี้ไป แล้ว
and he chats up the little old ladies, which,
หลังจาก ที่เริ่มมาปัก หลัก แสดงดนตรี
you know, one day maybe I could do.
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นต้นมา เรียกได้ว่าเป็นเหมือนคนเก่าคนแก่ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะขณะที่ด้านของคุณลุงกราแฮมเองเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเองเป็น
Easier if somebody comes up and says,
โรคประสาท ตาเสื่อมจนในที่สุดเนี่ยคือ
do you know Blue Moon?
ดวงตาสองข้างเนี่ยก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ
Or do you know Down by the Riverside?
แต่ว่าในฐานะที่เป็น
And give me a name, well then I can start playing.
นักดนตรีมืออาชีพมายาวนานกว่า สามสิบ ปีและอยากจะให้ความสามารถเขาเนี่ยมีประโยชน์กับคนอื่น สร้างความสุขให้กับทุกคน แล้วก็เป็นอาชีพที่เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้ซึ่งแน่นอนค่ะ คนที่เดินผ่าน มาผ่าน
And I've been playing this for
ไปผ่านมาในย่านนี้เนี่ยต่างก็อมยิ้มแล้ว ก็เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีบางรายเนี่ยเข้ามาขอ
since nineteen fifty-six. I started learning this,
เพลงเลยค่ะ
and I played dance band for thirty years.
ซึ่งก็เป็นเพลงสมัยโบราณหรือว่าเพลงดังในยุค ต่างๆ
And I thought, well, maybe I could give this a shot.
และคุณลุงก็ รู้จักเป็นส่วนใหญ่คือถ้ารู้จักปุ๊บก็จะบรรเลงได้ตามคำขอเสมอ และแม้ว่าอายุมากแล้วนะคะ คุณลุงเขาบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นถึงเมื่อไหร่ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่เกิน ยี่สิบ ปี เพราะตอนนั้นเนี่ยอายุก็อาจจะมากแล้วอาจจะเป่าแซกไม่ไหวแล้ว แต่ระหว่างนี้ค่ะ ระหว่างที่ยังมีกำลังแบบนี้ ขอมีความสุขกับอาชีพนี้ไปก่อนละกัน ค่ะก็เป็นคุณลุงนะคะที่มากับเสียงเพลงจริงๆ มีการวิจัยค่ะเขาบอกว่าเรื่องของเสียงเพลงเรื่องของดนตรีเนี่ยจะทำให้สุขภาพจิตดี แล้วก็ช่วยเรื่องของความทรงจำด้วย มีหน้าหลักคุณลุงถึงยิ้มแบบนี้ได้เป็นประจำค่ะ อาลาวันนี้ไปนะคะ เรามีภาพเรื่องของอุบัติเหตุและกัน เป็นอุบัติเหตุที่หวาดเสียวมากๆนะคะที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ค่ะ มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ว่าอย่าขับรถเร็วนะคะ แล้วก็อย่าฝ่าไฟแดงเลย เพราะว่าอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็มีรีรันในช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีด้วยหรือว่าจะพูดคุยกับเรานะคะผ่านแฟนเพจก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตแล้วก็ทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ